อ่ะ ก็ทักทายนะครับวันนี้อาจจะมาไม่ได้นานนะเพราะไม่ได้มาตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับแต่คราวนี้ เข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน ผมบอกเลยว่า สังเกตดีๆนะครับว่าทำไมเขาถึงรีบเก็บเอกสารของสำนักงานตึกที่ถล่มเพราะต้องอย่าลืมว่า
อ่า
ในตึกตัวนี้เนี่ย มันสารไปถึงอีประเทศตอนเปิดอาคารด้วย
โอ
อ้าว
ถูกต้องผมกล้าพูดกล้าฟันธงเลยมันสาวไปถึงแน่นอนคนที่สั่งให้เก็บนั้นน่ะก็มีพรรคพวกคนเครือข่ายที่ว่าเป็นผู้รับเหมารวมถึงคนที่เป็นเครือข่ายจากจีน
้
เพราะว่าต้องทำยังไงก็ได้ ต้องมิให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสีจิ้นผิงเนี่ยระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทแม้แต่นิดเดียวต้องพินอบพิเทาได้มากที่สุดเพราะนั่นคือในหลวงของในหลวงของในหลวงของพวกเมืองอีกทีหนึ่ง
โอ้ โห
เพราะเขาวางไว้แล้วนะครับว่า
เออ
ตอนที่ตึกตัวนี้เสร็จเนี่ย มันต้องมีการเปิดแน่นอนแล้วคนที่เปิดก็คือใครไม่พ้นอีพระเทพ
อืมอืมอืม
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไม่พ้นอีพระเทพเขา
หมายความว่าแผ่นดินน่าจะไหววันที่อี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 ทางไปเปิดใช่ไหม
เอาเอาจริงๆเอาจริงๆมันน่าจะไปทั้งโคนนะทั้งอีนุ้ยไอโออีอีราชวงศ์จกกีพวกนี้น่าจะไปยืนกันที่หมดแล้วคราวนี้ถล่มอ่ะ
เออเป็นเหมือนความสัมพันธ์
คือคนตายอ่ะควรจะเป็นราชวงศ์ส้นตีนไม่ใช่ประชาชนหรือแรงงานต่างชาติไง
อืม
ตึกนี้จะเป็นเสมือนตัวแทนความสัมพันธ์ไทยจีนถ้าเกิดว่ามันสำเร็จแล้วราชวงศ์ไปเปิดร่วมกันกับรัฐบาลพรรคคอมมิวนิสต์จีนเออ
แน่นอนแน่นอนมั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 นเป็นตัวเชื่อมเป็นนัยยะเพราะว่ามันเป็นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินคือสถานที่ราชการแล้วให้ความเชื่อมั่นทางโครงสร้างโดยจีนเพราะฉะนั้นนัยยะมันก็บอกอยู่แล้วว่าเห็นไหมว่าเราเนี่ยเป็นพี่น้องเกื้อกูลกันเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ แล้ว มาสร้างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ให้ความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นของประเทศไทยจีนเป็นผู้รับสนองโครงสร้างนี้นี่สิเราเป็นอะไรนะสารสัมพันธ์ที่ดีของประเทศเป็นมิตรต่อกันสุดท้ายเราพังไม่เป็นท่าไอ้จีนมันหนีสิไม่หนีกูก็ซวยสิแล้วถ้าในทุนมันสั่งอีกอะแล้วไอ้พวกข้างบนมันก็สั่งอีกว่าเอกสารพวกนี้มันสาวไปถึงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะพระองค์ทรงเป็นคนพระองค์ทรงเป็นผู้ที่จะมาเปิดวางศิลาฤกษ์เปิดริตัดริบบิ้น
เออ
แน่นอนมันมองได้ไม่ยากเลยพี่นั่นแหละ
รีบเก็บรีบเก็บเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เออเนี่ย หลายๆคนเขาก็ข้องใจไงทำไมอีแววมัน ตั้งไปทำอะไรให้มันเจ็บช้ำน้ำใจมันถึงได้ผูกคาดอาฆาตร้าย
เออเมื่อกี้ในแววแววเข้ามาพิมพ์ด่าตั้งเนี่ย
มาพิมพ์ด่าทุกวันทุกวันไอ้ตั้งมันตายหรือยังไอ้ตั้งมันตายหรือยังมันเออเออ
มันแค้นมากเลย
มันแค้นมากเลยเนี่ย
มันเด็ก
นี่กำลังจะชวนมันมาเป็นพวกอยู่เนี่ยให้มันกลับใจอยู่
มันเด็กเหี้ยอะไรอีห่า มึงไปหลอกคนอื่นได้มึงไปหลอกคนอื่นได้เรื่องอะไรนะก้อยตายมึงไปหลอกปั่นหัวสินชัยได้แต่มึงมาปั่นกูไม่ได้หรอกอีควายไอ้เหี้ยถ้ามึงปั่นกูได้กูมาเป็นตั้งอาชีวะอย่างนี้ไม่ได้หรอกอีโง่
<laughs>
นะครับ
เออ
แล้วผมมองได้อย่างนี้เลยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยลองสังเกตอันนี้นะฮะลองสังเกตให้ดีเลยว่า ส้มเนี่ยพรรคส้มเนี่ยจะโดนบี้ไปอีกแล้วก็ ตอนนี้มันมีผมเชื่อว่ามันมีคำสั่งมาแล้วนะว่าเรื่องการที่จะต้องเล่นงานสสพรรคส้มบางคนหรือหลายคนเนี่ยให้โดนหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ถูกตัดสิทธิทางการเมือง นะครับ
อืม
แล้วคราวนี้ปัญหาคืออะไร คือให้ตัวเลือก ว่ามึงจะอยากไปอยู่ภูมิใจไทยหรือจะไปอยู่พรรคไหนหรือเปล่าเนี่ยมันจะบีบให้ส้มเป็นแบบนี้แล้วก็มองว่าส้มเป็นตัวร้ายไปเลย
อื
เนี่ยมันมาแล้วนะฮะอันนี้มันอันนี้เกิดขึ้นแน่เพราะว่าพี่พี่จอมจำได้ไหมว่าที่พี่จอมเคยโพสต์ว่ามันมีพวกงูเห่าไปฟักไปฟอกตัวอยู่ในนั้นพวกเคี้ยนี่แหละที่จะ
ม
standby แล้วก็ย้ายไปอยู่พรรคอื่นตอนที่ว่าช่วงก่อนจะถึงการเลือกตั้งปีหกปีเจ็ดศูนย์น่ะ
ใช่
อ่านั่นแหละ พวกเจ้ามันก็รอ standby โยนเงื่อนไขมาแต่สุดท้ายก่อนช่วงเลือกตั้งเฮ้ยพวกส้มมึงไม่มีทางเลือกนะถ้ามึงไม่อยากโดนตัดเอกสิทธิ์ การเป็นสสหรือการเป็นนักการเมืองมึงจ้างมาอยู่กับพวกกูไหมแล้วก็เป็นขี้ข้ากูสิแล้วก็ไปเล่นงานอีพวกสามกีบอีพวกแดงเก่าไปเลยแล้วรับรองมึงจะสบายเนี่ยมันมาแน่นอนตัวเลือกสุดท้ายเนี่ย
อืมอืมอืม เออนะครับ
ไปพูดดักงั้นเดี๋ยวมันก็ทำจริงหรอก
ถ้ามันทำอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
เออ
จริงๆมันมันไม่ค่อยมีตัวเลือกเท่าไหร่การอยู่ในประเทศไทยอ่ะมันมีตัวเลือกอย่างเดียวก็คือเป็นฝุ่นลูกทาสกับลุกขึ้นสู้เพื่อโค่นล้มราชวงศ์ส้นตีนเนี่ยมันมีอยู่สองทางแค่นั้นเองแต่เขาจะเลือกกันหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึงไง
อืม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 
อืมนะครับ
แล้วในฐานะที่ตั้งทำงานเกี่ยวกับด้านโครงสร้างการก่อสร้างอะไรพวกนี้ที่สูงที่สูงพวกนี้เนี่ยมี ข้อแนะนำอะไรบ้างกับคนที่ต้องใช้แรงงานแบบเดียวกันที่ไทยเนี่ย
เอาจริงๆเอา เอาจริงๆผมก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับพวก construction โดยตรงนะเพราะว่ามัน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 คนละสายแต่ก็ยังพอมีความรู้บ้างนะครับคือ
ครับ
คือเอาจริงๆเนี่ยคนที่เป็นแรงงานเนี่ยหรือว่าคนที่เป็นพวกช่างตกแต่งช่างเดินท่อเดินสายไฟคือคนพวกนี้เขาจะไม่ค่อยได้มีมีความรู้ด้านโครงสร้างตึกมากสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสายพวกอ่าพวกพวกพวก construction engineer หรือว่าไม่ได้เป็นผู้รับเหมาของโครงสร้างโดยตรงเนี่ยคือเขาก็ต้องคิดว่าโอเคตึกมันก็ต้องสำเร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่า engineer เขาวางไว้แล้วคือคนพวกนี้จะไม่มีทางรู้เลยแม้แต่กระทั่งแรงงานว่าตึกเนี่ยมันมีการใช้ปูนเน่าๆไอ้ตึกที่ถล่มนั่นน่ะปูนแม่งเหมือนแป้งเนี่ย แล้วก็อะไรอีกอะโครงทรงโครงสร้างพวกนี้พวกนี้เขาไม่รู้เลยนะครับคราวนี้เนี่ย มันก็ต้องอยู่กับผู้รับเหมาโดยตรงความรับผิดชอบต้องอยู่กับผู้รับเหมาโดยตรงที่ขึ้นกับโครงสร้างตึกเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เขาไปทำงานตกแต่งภายในหรือเป็นช่างเดินสายไฟท่อประปาหรือว่าแม้กระทั่งคนติดตั้งลิฟต์เนี่ยพวกนี้เนี่ยคือเขาก็จะไม่ค่อยได้มีความรู้มากเท่ากับผู้รับเหมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเสี่ยงเขาก็ค่อนข้างมีสูงถ้าเกิดว่าผู้รับเหมามันเหี้ยเหมือนกับอีพวกจีนพวกเจ๊กที่มันมาสร้างตึกสำนักงานตรวจเงินส้นตีนนั่นน่ะ
อืม
อืม
อีห่ามึงมึงตรวจเงินแผ่นดินน่ะ มึงเคยคิดจะตรวจเงินในหลวงตรวจเงินอีนุ้ยมั่งไหมอีอีพวกเหี้ย เป็นไงล่ะมึงจะตรวจเงินแผ่นดินมึงเจอแผ่นดินตรวจเลยถล่มเลยนะ
มันตรวจ มันตรวจหาแผลที่วชิราลงกรณ์เอาทรัพย์สินแผ่นดินไปเป็นของตัวเองไม่เจอ
ไม่พี่มันน่าคิดไหมล่ะ มันเป็นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินใช่ไหม
เออ
แต่มึงโดนแผ่นดินตรวจไปถล่มเละไม่เป็นหน้าเลยเนี่ยขนาดจะไม่เปิดสำนักงานนะมันก็โดนมันก็โดนย้อนกลับไปเละขนาดนั้นแล้วน่ะ
เออ
อืมตรวจแผ่นดินเยอะเกินแผ่นดินตรวจกลับ
จริงๆนะอันนี้อันนี้อันนี้สิ่งที่ผมที่ผมสิ่งที่ผมเครียดแค้นที่สุดคืออะไร คือแรงงานต่างด้าวแรงงานพี่น้องคนไทยตามต่างจังหวัดที่เขาไปทำงานในตึกนั้นน่ะเขาต้องมาโดนสภาพแบบนั้นโดยที่เขาไม่รู้เรื่องโดยโดยที่เขาต้องได้รับผลกรรมจากอีพวกพวกจีนเทาพวกผู้รับเหมาส้นตีนพวกเครือข่ายผูกขาดทางการค้าที่แบบเหี้ยๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคนซวยคือใครอ่ะ
ชาวบ้าน
แรงงานต่างชาติ เออ แล้วก็ชาวบ้านที่เขามาทำงานในต่างจังหวัดอ่ะ เนี่ยคือคือเขากลายเป็นคนที่ต้องมารับกรรมแบบเนี้ย แล้วพวกเหี้ยนี่ก็ไม่รับผิดชอบหอบเอกสารหนีกลัวว่าเจ้านายกูจะโดนกลัวว่าจะสาวไปถึงอีพระเทพ
อืม
เนี่ย โคตรทุเรศเลยอะนะครับ คือเราอันนี้มันก็พูดยากนะเรื่องเรื่องการตรวจสอบโครงสร้างทางวิศวกรรมของโครงสร้างอะไรพวกนี้เพราะว่าถ้าคนไม่ได้เป็นสายสายเดินจบสายก่อสร้างมาโดยตรงเนี่ย
พูดไปก็ไม่รู้หรอกภาษาเขาเฉพาะ
มันจะค่อนข้างยาก
อืม
เออ
อ่าใช่ใช่ เพราะว่าความเชื่อมั่นของคนที่เข้าไปตกแต่งภายในตัวอาคารหรือไปทำงานตัวอาคารเนี่ยเขาต้องมองแล้วว่า อ่ามันจะต้องดีระดับหนึ่งไม่งั้นไม่ถล่มง่ายๆหรอกแต่ว่าพอเรามาโดนแผ่นดินไหวมาปุ๊บถล่มเลยเนี่ย มันก็นั่นแหละอันนั้นน่าจะตรวจสอบหนักเลยนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ อีพวกที่มันชอบบอกว่าประเทศไทยเนี่ยดีนะ ไม่เคยมีแผ่นดินไหวเป็นประเทศที่ดีที่สุดไม่มีที่ใดสุขใจเท่าบ้านเราเนี่ยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยก็เพราะมึงคิดกันอย่างนี้พระสวัสดิ์พระสยามเทวาเยี่ยวราชอะไรของมึงก็ช่วยไม่ได้เพราะอะไรเพราะพวกมึงไม่เคยคิดไงว่าสักวันหนึ่งมันจะเกิดอ่ะ
อืม
ก็ไม่ป้องกันอะไรสักอย่างเลย
มึงมองข้ามไง มึง เออมันคิดแต่อะไร ในน้ำมีปลาในนามีขี้บนหัวมีในหลวงส้นตีนมีแผ่นดินไอ้สัตว์พอมึงโดนแผ่นดินไหวมามึงตายหากันเป็นเบือเลยมึงเหวอกันหมดเลยเพราะอะไรอ่ะเพราะมึงเอาไปแต่ปกป้องชาติศาสนากษัตริย์ไง
อืม
ความที่ว่าเราควรจะรับมือแบบเนี้ย สิ่งที่กันไม่ให้เราสติแตกคืออะไรอ่ะคือความรู้ขั้นพื้นฐานในการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติแบบเนี้ยมึงไม่สอนกันเลยมึงไปสอนเหี้ยอะไรในหลวงของฉันราชินีของฉันรอเก้าของฉันพ่องตายอีเหี้ยพอเขาแผ่นดินไหวมาวิ่งกระเจิงเหมือนหมาไม่รู้เรื่องอ่ะเหมือนหมาแตกออกจากบ้านอ่ะก็เพราะว่าพวกมึงโดนปลูกฝังในเรื่องที่มันผิดๆไงไอ้เหี้ย
อืม
ลองดูเด็กที่นิวซีแลนด์ดิ
อืม
โอ้ยลูกผมมีมีประกาศนียบัตรครบเลยเรื่องการเอาตัวรอดในการแผ่นดินไหวนิวซีแลนด์แผ่นดินไหว
เออเป็น
โอ้
ทุกวันนะพี่
ไงอ่ะเออเป็น
อบรมแต่เด็ก
แต่แค่
ไงอ่ะ
เลยเออ
ว่าแต่แค่ว่าเออแต่แค่ว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันมันอ่อนมันเบาแล้วรัฐเขาจะไม่เตือนเพราะว่าเขามองว่ามันสั่นแค่นี้ยังไงก็ไม่กระทบ โครงสร้างของตึกของอาคารบ้านเรือนหรอกแต่ถ้ามันแรงจริงๆเนี่ยหลังจากแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เรารู้ตัวเลยคือตัวเราพอเรารู้ว่ามันไหวปุ๊บ ไม่นานไม่หลังจากนั้นไม่เกินหนึ่งนาทีสองนาทีรัฐบาลจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่โทรศัพท์ให้เตือนเราว่าแผ่นดินไหวรุนแรงขนาดนี้ให้ไปอยู่ในที่โล่งแจ้งนะอะไรประมาณนี้เขาจะมีเขาจะมีเตือนเป็น step ของเขาไป สิ่งแรกเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยนะครับในการระบบสิ่งแรกเนี่ยที่รัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรใส่ไปในการศึกษาเลยคืออะไรการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติต่างๆเช่นสึนามิการก่อการร้ายแผ่นดินไหวไม่ใช่ยืนหน้าเสาธงฉันรักในหลวงฉันรักชาติในน้ำมีปลาแม่เอ๋ยแม่โพศพพ่องตายอีเหี้ยพอเรามันเดินเกิดเหตุการณ์มามึงตายห่ากันเป็นเบือเลยแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกนะเหตุการณ์กราดยิงกันในตามโรงเรียนอนุบาลสถานเด็กอนุบาลในห้างเนี่ยมึงเอาตัวรอดกันไม่ได้อะเพราะว่ามึงเอาชีวิตไปฝากไว้ให้ไอ้ในหลวงอะไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้ชาติเหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยพูดแล้วฉุนเลย
ชุนเลยขึ้นเลยนะครับนะ
ชีวิตคนมันมีค่านะตั้งแต่เด็กอนุบาลแล้วอ่ะเราปลูกฝังเขาได้เราทำให้เขารู้ตัวได้มึงไปเอาในหลวงใส่เขามึงไปเอาชาติใส่กระบาลเขาอ่ะ
อืม
แล้วพอเกิดเหตุการณ์มาเขาก็เอาตัวรอดไม่ได้ดิเขาก็มองข้ามไปดิว่าเอออนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างว่าบนโลกใบนี้ มันก็ไม่คิดไงมันก็ไม่คิดแค่อนาคตของฉันจะต้องมีแต่ในหลวงต้นคนมันกลายเป็นแพนิคกันไปทั่วเลยเนี่ย
เออ
เนี่ย เห็นไหม อีเหี้ย หน้ากลับส่งไปอยู่กับไอ้ภูมิพลที่หายเลยพวกที่ว่าแม่งบ้าๆบอๆโง่ๆเนี่ย แต่จริงๆเราก็ไปโทษอ่าเราก็ไปโทษคนที่เขาแพนิคมากไม่ได้หรอกเพราะว่า
เขาก็โดนหลอกมา
โครงสร้างรอบตัวเขาอะเออมันโดนหลอกโครงสร้างรอบตัวเขาเนี่ยมันไม่ได้เอื้อทำให้เขาต้องตื่นตระหนกในเรื่องภัยพิบัติแบบนี้ไง
อืม
พอเรามาเจอเหตุการณ์จริงเขาก็เป็นอย่างเงี้ย จริงๆเอาจริงๆอ่ะตัวคนเนี่ยมันก็มีส่วนแต่ตัวหลักๆเลยคือโครงสร้างของรัฐระบบการศึกษาไทย เนี่ยไอ้รถบัส ที่ไฟคอกนักศึกษาเนี่ย เพิ่งผ่านมาไม่นานลืมไปละข่าวว่าผัวไม่เมียตีกันข่าวแต่งตั้งยศเมียข่าวไอ้เหี้ยอะไรกบไปหมดมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่มันควรจะปลูกฝังเลยนะ เรื่องถ้าเกิดรถบัสไฟไหม้ต้องเอาตัวรอดยังไงเนี่ยทุกวันนี้ลืมไปละเนี่ยแผ่นดินไหวล่าสุดเนี่ยไอ้ข่าวดารานักร้องทะเลาะกันเนี่ยมากบอีกละ มันเป็นเหี้ยอะไรประเทศส้นตีนเนี่ยฮะ
เออเออ
ข่าวกระแสหลักจับมาหน่อยมึงเล่นกันไปหมดเลย
อืม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวสักพักประกาศอ่ะอีสิริกิติ์ตายในหลวงตายอีพาตายคนลืมเรื่องประเด็นแผ่นดินไหวไปอีกเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้น
เออใช่ใช่ใช่
อืม
คนไทยลืมง่าย
อ่ะ คนไทยลืมง่ายครับแต่ว่าคนไทยลืมง่ายแต่สลิมเนี่ยแม่งลืมยากไอในหลวงพ่อมึงเนี่ย
อืม ไม่ยอมลืม
อีเหี้ย รักกันไปได้ยังไงว่าราชวงศ์ส้นตีนเนี่ยมันให้อะไรกับพวกมึงบ้าง
แต่คนส่วนใหญ่ก็คนส่วนใหม่คนเกิดมารุ่นใหม่ๆภายในรอบสิบปี
ที่หาย
ไม่อินแล้ว
ยี่สิบปีเนี่ยไม่อินกับภูมิพลแล้วไม่ทันนะพอปกันด้าไม่ทันมาเจอพระชินลงกรณ์ก็บ้าๆบอๆอะไรไม่รู้เขาก็เลยเนี่ยแหละ
อืม
เออใช่ป่ะเออ
นี่เหี้ย
ในหลวงเฮียอะไรอย่างเกงตูดอะไรเงี้ยเออ
แล้วอีแววมันไปไหนอ่ะ อีแววมันไปไหนของมันแล้วมันไปไหนอี
หาย
ไปแล้ว
แววอีเด็กเหี้ยมันอยู่
ไปแล้วมา
ไปเข้าเฝ้าพ่อผัวมันละ
ไอ้เหี้ย ฟังตั้งแต่ตอนที่ว่ามีพี่คนหนึ่งโฟนอินเข้ามาคุยเรื่อง อี ยู พี่คนนั้นความรู้เขาแน่นมากเลยนะ
เออ
และช่วงอีแววมันเสือกเข้ามาพอดีแล้วผมตื่นอาบน้ำอาบน้ำก็เปิดไฟเย็นฟังนั่นแหละแล้วตอนนี้
<laughs>
มัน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 มาฉุนที่มันมาด่าผมอ่ะบอกว่าอะไรนะ อะไรไอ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 จอมไฟเย็นไอตั้งอาชีวะมึงทำลายชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออเออ
ไอ้เหี้ย กระสุนจากไอ้ภูมิพลน่ะพวกกูยังรอดมาได้เลยกับไอ้ปากมือที่มาปั่นประสาทพวกกูน่ะทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอก
เออ มันก็รู้ตัวไงตั้งมันก็บอกว่ากูกะทะกูจะกะทำลายชีวิตพวกมึงแต่ชีวิตกูกลับโดนพวกมึงทำลาย
สมควรไอ้เหี้ยสมควร
มึงแสหาเรื่องเองมึงน่ะมันแกะแกว่งเท้าหาเสี้ยนอีแวว
นะครับ นะครับก็เดี๋ยวก่อน
กูรู้มึงแอบฟังอยู่อีดอกมึงยังไม่นอนหรอก
ก่อนผมจะวานะผมอยากจะฝากบอกทุกท่านเลยนะครับว่า ลองจริงๆนะภัยพิบัติธรรมชาติเนี่ยเราอย่ามองข้ามมันนะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ว่าใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่เป็นเกาะแล้วแผ่นดินมันจะไหว ลาวามันจะระเบิดภูเขาไฟมันจะระเบิดตอนไหนมันก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็บ้านผมเองเนี่ยห่างจากภูเขาไฟเนี่ยแค่สิบ สิบ สิบสามกิโลเองแล้วภูเขาไฟมันยัง active มันยังมันมัน
อ๋
โอ
มันยังไม่ดับด้วยนะ
อ
้
สิ่งแรกนะครับที่เขาย้ำเสมอคือ สติ นะครับสติเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าเห็นว่ามันมีอยู่เคสนึงอ่ะที่พอแผ่นดินไหวปุ๊บผู้ผู้หญิงคนนึงอ่ะพอแผ่นดินไหวแล้วยังไงต่อสติแตกวิ่งแล้วสุดท้ายก็วิ่งทะลุไปลงลานจอดรถตายเลยน่ะน่าสงสารมากเลยนะ
อืมอืม
นะครับที่สำคัญที่สุดเลยคือสตินะครับ เราควรเอาสติเก็บไว้รักษาชีวิตเราเราควรเอาสติไปรักษาคนรอบข้างไม่ใช่เอาสติสตังค์ไปปกป้องในหลวงไอ้เหี้ยมันไม่ได้ผล
ถูก
ชีวิตเรามีค่านะครับชีวิตเราสามารถทำนู่นทำนี่อะไรให้กับชีวิตเราให้กับตัวเราให้กับคนรอบข้างได้อีกมาก
ก่อนวิ่งหนีหยิบรูปในหลวงมากอดไว้ก่อนแล้วก็พาไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม
มันยังไม่มีคน กอดรูปในหลวงแล้วก็บอกว่าเนี่ยรอดชีวิตได้เพราะพระองค์ท่านบารมีพระองค์ท่านคุ้มครองสร้างพระหาพังทำไม่ได้มันยังไม่มีใครทำไงถ้ามันมีนะไอ้เหี้ยรอเก้ามันขายดี
อดพลาดเลยรอบหน้ารอบหน้า
<laughs>
ไอ้เหี้ย นะครับนะ ก็
โอเค
มีสตินะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพายุฝนไม่ว่าจะเป็นสึนามิถล่มที่สำคัญที่สุดคือสติ
อืม
อย่าไปติดคอนเทนต์อย่าไปติดถ่ายหยิบมือถือมาถ่ายครับมันมันไม่ได้ผลเอาตัวเรารอดไว้ก่อนแล้วที่เหลือค่อยว่ากัน
อืม อืม
นะครับทรัพย์สมบัติอะไรเนี่ยที่เราคิดว่ามันหามาได้ยากลำบากเนี่ยทิ้งไปเลยเอาชีวิตเราไว้ก่อนไม่ตายก็หาใหม่ได้นะครับอีพวกสลิมก็เหมือนกันเอาชีวิตมึงรอดก่อนไม่ตายมึงก็ยังไปบอกรักในหลวงของโง่ๆพวกมึงได้ไอ้เหี้ย
อืมอืม
นะครับแล้วก็
เออ
เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องการเมืองขอให้ทุกท่านจับตาดูให้ดีนะครับมันจะมีปรากฏการณ์ทางการเมืองแปลกๆเกิดขึ้นได้อีกมากมายนะครับเพราะว่า
อืม
มันไม่จบแค่นี้แน่ก่อนจากนี้ไปจนกว่าจะถึงปีเจ็ดสิบเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องมีการรัฐบาลเนี่ยจับมือร่วมกันกับอีพวกอนุรักษ์นิยมทั้งหลายรวมถึงในวังเนี่ยมันต้องมีการจับมือนะครับเพื่อเพื่อทำลายพรรคส้มหรือทำลายพรรคคนรุ่นใหม่เนี่ยให้มันสิ้นซากก่อนที่จะไปมีการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบเพราะว่าทักษิณเนี่ยรับดีลใหญ่มาแล้วนะครับแล้วปีเจ็ดสิบเองเนี่ยทักษิณจะเป็นคนลงสนามลงช่วยหาเสียงแบบเต็มสูบแล้ว
อืม อื
อืมเพราะเป็นไม้ตายสุดท้ายที่เพื่อไทยจะเอามาเล่นนะครับ
ม อืม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละตรงนี้อ่ะตรงนี้ให้ตั้ง
ยังจะลงเองอีกเหรอ ไม่ไม่ได้ล้างมือเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้ลงการเมืองแต่เขามาช่วยหาเสียงทางการเมือง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาภาพความเป็นทักอ่าเอาภาพความเป็นทักษิณเนี่ยซื้อใจพวกคนที่ยังเป็นหัวเก่าๆหรือว่ายังเป็นรุ่นแบบรุ่นอดีตเสื้อแดงเก่ารุ่นแบบรุ่นพวกที่ว่าเจริญรุ่งเรืองในยุค
ยังขายได้อยู่
ส้มเอาบ้างเอาอ้นมา
ทักษิณน่ะอ่ายังขายได้อยู่
เดินช่วยหาเสียงบ้าง
ยังขายได้อยู่อืม เอ้ย ตั้งเห็นด้วยไหมถ้าถ้าอ้นจะมาช่วยทักษิณหาเสียง
ไอ้เหี้ยเอาเอาอ้นมาเดี๋ยว
เฮ้ยช่วยส้ม
น่ะ เหรอ ส้มก็เอาอีกบไปช่วยไง
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
เอ้ยอย่าเลยอย่ามายุ่งอย่ามาเสือกอยู่ของพวกมึงอย่างนั้นแหละดีละเออ
เดี๋ยวมันจะลงเอยเหมือนตอนที่เอาอี เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะลงเอยเหมือนตอนให้เอาอีอุบลรัตน์มาอะไรเหี้ยพี่หน้าก็ไปหมดเลยนะ คิดได้ไงก็ไปเอามันมานะเออ
<laughs> เออ
นะครับโอเคตามนั้นนะครับไม่รบกวนแล้วอาจจะมีทุก
โอเค
เมื่อ
ท่านโฟนอินเข้ามาอีกก็
เออ
นะครับก็ให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกแน่นอนเพราะว่าตอนนี้รอยเลื่อนของเปลือกโลกเนี่ยมันขยับขึ้นเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่นิวซีแลนด์รอบๆประเทศนิวซีแลนด์ก็เกิดมาสองครั้งแล้ว
โอ้โอ้โอ้
หลังจากของพม่าแต่แค่ว่ามันไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็สำหรับคนที่อยู่ในในในแผ่นดินใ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 นแผ่นดินกว้างๆเป็นหลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลาง นะครับแล้วก็กรุงเทพตอนกลางๆบนๆเนี่ยให้ระวังเรื่องแผ่นดินไหวเอาไว้และมีสติมากๆส่วนคนที่อยู่ สมุทรสาครสมุทรสงครามหรือสมุทรปราการเนี่ยติดทะเลทั้งหลายเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องสึนามินะครับเพราะว่าเกาะสุมาตราพวกทางอินโดนีเซียพวกนี้ก็ยังมีแผ่นดินไหวกันอยู่นะครับก็ มีสติกันนะครับรักรักตัวเองรักษาตัวเอง ถ้าสมมุติว่าเราคิดกันอย่างนี้กันทั้งหมดเนี่ย นะครับยังไงเสียเราก็เอาตัวรอดจากเหตุการณ์แบบลักษณะแบบนี้ได้และที่สำคัญอย่าใช้ลิฟต์นะครับเพราะมีคนติดในลิฟต์อยู่แล้วไปแล้วนะตอนที่แผ่นดินไหวนะลิฟต์มันไม่ทำงานน่ะ
อืม
อืมนะครับให้ใช้บันไดแล้วแนะนำให้เดินเร็วอย่าวิ่งถ้าวิ่งปุ๊บเนี่ยหอบบางคนไม่ไม่เคยออกกำลังกายเลยไปวิ่งรอบนึงหนี panic ปุ๊บหัวใจวายตายห่าหายใจไม่ทันเออ
หัวใจวายหายใจไม่ทัน อืม
ใช่ ให้เน้นเดินเร็วเอานะครับให้เน้นเดินเร็วๆเอาแม้กระทั่งการเดินลงบันไดนะครับ ยังไงเสียปล่องบันไดหนีไฟก็แข็งแรงกว่าในตัวที่คุณอาศัยเพราะมันเป็นลักษณะเป็นปล่องมันมัน protect คุณได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เอาความรู้จากจากการที่ผมได้ถูกถูก
อืม
train มาจากที่ทำงานเลยนะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่นิวซีแลนด์เนี่ยเมื่อคุณเข้าทำงานหรือคุณเข้าไปในโรงเรียนสิ่งแรกเนี่ยที่เขาจะจับคุณ train คือหนึ่ง การซักซ้อมการหนีไฟไหม้สองแผ่นดินไหวสามสึนามิสามสิ่งนี้สำคัญที่สุดเลยแล้วก็สี่ก่อการร้ายเนี่ย
อืม
อืมนะครับก็ฝากไว้ให้คิดนะครับก็ ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็อยากจะขอร้องเพลงอ่าสรรเสริญไอ้เหี้ยในหลวงก่อนจะจบนะครับอ่ะมา
อ่ะมา
พ่อ ตายแล้วขึ้นเป็นเจ้า
ทำทำทอม
โกงแผ่นดินแล้วหลอกขายยา คงด้วยความอุบาทมีพรรคพวกเป็นเปรต ปล้นฆ่าและโกงเขากิน ชาติสยามสิ้นเจ้ากินสร่ำรวย เป็นราชาเพราะรับบริจาค เอา ทหารมารักษา ปวงประชาต้องเลือดสาดขอ บันดาล เฮียประสงค์ใด จงวิบัติ พลัน โค่นพวกมันให้บรรลัย แช่งให้คิดหายไป ชัยโย
ถวายพระกี ขอบคุณนะครับก็ผ่านไปนะครับก็ปิดท้ายไปกันด้วยการบทเพลงถวายพระเกียรติอีกเพลงหนึ่งนะครับเออนะอีแววก็ทำงานได้ผลมึงคงจะนอนตาหลับแล้วนะอีแววนะคืนนี้นะมึงนะ